เบรกไม่อยู่ โคตรแรง ผลโคตรแรงเลย กลับมาอีกครั้งกับ Blox Fruits นะผมซึ่งบอกเลยว่าคลิปนี้จะเป็นการถ่ายต่อจากคลิปที่แล้วประมาณ1วันฮะวันรุ่งขึ้นก็คือเรามาทำคลิปนี้เลยนะครับผมผู้ชม ทุกวันนี้ยังมีคนไม่รู้เลยผู้ชมฮะว่าเรา awake ผลโมจิไปแล้วนะผู้ชมมีคนบอกพี่ครับ awake ผลโมจิหน่อยครับพี่ทุกวันนี้ยังมีคนบอกเลยพี่ครับพี่ไปทำฮาคิสังเกต V2 หน่อยและที่กูใช้อยู่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ฮาคิ V2 เหรอ งงจัดเฮ้ยผลอะไรอ่ะ ผลฟรี ผลฟรีขอบคุณครับผู้ชมบอกผมดีว่าผลนี้มันกากไหม ผลนี้มันกากคุณผู้ชมวันนี้จะมาทำการซื้อผลโมจิถาวรนะครับผมผู้ชมครับปกติเราซื้อแจกคนอื่นเราแทบจะไม่ได้ซื้อให้ตัวเองเลยก็ว่าได้คือผู้ให้โนหนึ่งของจริงใน Blox Fruits นะครับผมทุกวันนี้เจอ FC ในเกมนี้ผู้ชมฮะทักก่อนเลยพี่ครับขอของหน่อยเนี่ยทุกทีกูเจอประจำแต่ขอแบบนี้มาเราก็ไม่ค่อยให้หรอกนะครับผมฮะ 2,400 Robux เลยเลยโคตรแพงแต่ไม่เป็นไรฮะผู้ชมเรา ไหวแหละไหวเนี่ยคนดู skill เนี่ยผม awake มาหมดแล้วนะครับผมผู้ชมเรา awake ทุกท่ามาแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้เล่นเลยนะผู้ชมเพราะว่าตอนนั้นคือเรายังเล่นไม่เป็นนะฮะง่ายๆคือตอนนั้นก็ยังไม่ตันนะผู้ชมเรายังมีภารกิจหลายอย่างเช่นไปทำดาบ โอเด้งเอยอะไรเอยเยอะแยะไปหมดนะผมทำกีตาร์เอยเราก็เลยแบบไม่ได้เล่นผลนี้แบบจริงจังเลยนะครับผมแล้ววันนี้ก็เช่นเคยครับก็ไม่ได้จริงจังอยู่ดีแหละฮะผู้ชมแต่ก็อยากจะมาลองเล่นดูไหนๆเราก็ซื้อถาวรมาแล้วอย่างหนึ่งก็คือผลนี้ เราโดนฆ่าบ่อยมากก็เลยอ่ะมาลองดูหน่อยสิว่ามันโหดจริงหรือเปล่าเล่นแล้วผลปีศาจก็เกิดไปสู้กันไปเลยไม่เอาหรอกว่าผลปีศาจดีกว่านะครับผมฮะผมชอบจังผู้ชมผลนี้ตรงที่เราแว้นได้นะผู้ชมฮะเราพร้อมที่จะหนีได้ตลอดเวลาแต่ผมไม่ได้เผาเงือกมาดิผู้ชมฮะถ้าเกิดเผาเงือกมาน่าจะหลอกหนีลงน้ำแล้วก็สู้ในน้ำได้นะครับผมผู้ชมไว้รอทำรอบหน้ากันละกันนะฮะโอเคฮะรู้เหมือนว่าจะเกิดที่เกาะปราสาทนะครับผมฮะผู้ชม มาเรามาดูกันสิว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมคิดถึงก่อนที่จังไม่ได้มานานแล้วว่ะมาเปลี่ยนเผ่ามังกรก็คือล่าสุดนะผู้ชมไม่ใช่สิมาเปลี่ยนสีมังกรคือล่าสุดไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับผมคือนานมากนะครับผม มาขบวนนี่แหละ โชว์ได้อะไรเรามาดูกัน <laughs> ได้ผลโคตรกากผลอะไรอะ โอ้ผลสไปซ์หรือว่าผลหนามนั่นเองครับผมผู้ชมดีปะวะกลับแล้วกันเอาไปฉันให้นายเอาไปซะผลปีศาจสุเทพผมชื่อทรงสวยคงควรคอยบอกเพื่ออะไรวะบอกเพื่ออะไร <laughs> บอกเราเพื่ออะไรเนี่ยไปดีกว่ากูเจอแต่คนเพี้ยนมุ่งหน้าสู่โลก3กันเลย เดี๋ยวนะ เรื่องอะไร <laughs> มันวิ่งอยู่วะนะผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวอะไรอะโคตรไวเดี๋ยวก่อนไปดู <laughs> โคตรไวอะมนุษย์ผู้ชม <laughs> เราเจออมนุษย์ตามฆ่าเลยอมนุษย์ใช่โปรป่ะผู้ชมใช่ไหมใช่โปรไหม โอ้ผู้ชมโปรเจอทุกวันนะเจอทุกโอ้โหกูยังไม่ได้ แล้วพี่ไปอย่างไวผมพอรู้ combo อยู่บ้างผู้ชมฮะถึงจะนิดหน่อยก็เถอะก็คือล็อกให้ได้นะฮะผู้ชม skill X แล้วก็หมัดมนุษย์นะครับผมพุ่งเข้าไปแล้วก็4ชุบไม่โดนคุยมันหลบไล่ โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ข้างบนข้างบนไปไหน เฮ้ยมันอยู่นี่ผู้ชมมันไม่ได้มันโปรปะวะเฮ้ยมัน on อยู่ <laughs> มัน on อยู่เดี๋ยวไปไหนไปไหนไปไหนโอ้ยติดตึกคนจะเกิดโดนตึกคุมกำเนิดซะงั้นไปไหน พี่เขาแว้นไปแล้วผู้ชมพี่เขาไปไหนเฮ้ยไปไหนเฮ้ยไม่ทันหรอกรถฉันแรงกว่ารถฉันแรงกว่ารถกูแรงกว่าเลือกหูผู้ชมว่ายน้ำด้วยว่ายน้ำด้วยจู่โจมในน้ำได้ป่ะผู้ชม มัน <laughs> มึงเปิดโปรหนีกูเลยเหรอโอ้โหกูตามไม่ทันอ่ะกูยอมแล้วกันนะกูยอมเลยมึงเปิดโปรหนีเลยเราสู้ไม่ไหวผู้ชมฮะรถเราช้าไปรถเขาแรงอ่ะผู้ชมครับเขาแต่งมาเขาแต่งเครื่องมา <laughs> เรามารถกากาครับผมฮะตัวเลื้อนบางนาโอ้โหไม่ไหวว่ะโอ้โหแล้วเจอโปรอีกแล้วโปรโคตรเยอะ โปรโคตรเยอะเลย combo ก็คือใช้ X Lock ใช่ไหมแล้วก็อุ้ยกดผิดเราต้องใช้หมัด เราต้องใช้หมัดผู้ชมฮะ combo พลาดบ้าเอ้ยแต่ว่าไม่ไรฮะอุ้ยมัน warp หนี <laughs> กูจะรอดไหมเนี่ยเล่นผลนี้กูจะได้ค่าหัวสักค่าหัวไหมเนี่ย ยากจังนี่แน่ตายซะ นี่แน่ช็อตเอาก็ได้ช็อตเอาก็ได้ ช็อตเอาละกันเรียบร้อยครับผมชอบผลพิษมากกว่าว่ะผลพิษเล่นง่ายกว่าว่ะแล้วเราก็ได้เจอกับผู้แสวงหาผลปีศาจเฮ้ ว่าไง What's up What ว่าไงเอ้ยฉันจะให้ค่าหัวนายถ้าเกิดนายให้ผลของฉัน เดี๋ยวนี้มันมีแบบนี้แล้วเหรอไม่เอา <laughs> เพื่ออะไรอะไม่เอาดีกว่านะผมว่าผมไปหาเหลี่ยมคนดีกว่าพีทได้โปรดผมไปหาซุ่มดักโจมตีคนดีกว่าผู้ชมเอางี้ละกันไม่ครับผมเราไปหาเหลี่ยมใช้แผนเหลี่ยมดีกว่าผู้ชมอย่างนั้นก็ยากกว่าเดิมแต่หลังจากนั้นก็มีคนมาขอความช่วยเหลือให้ไปช่วยลงดันนะครับผมผู้ชมฮะซึ่งเราก็เห็นคนเดือดร้อนแบบนี้ก็เห็นจะทีจะไม่ได้ก็เลยตัดสินใจไปช่วยเขาหน่อยกันละกันนะครับผมอย่างน้อยตัวเลื้อนบางนาอย่างเราก็มีหัวใจนะผู้ชมฮะเห็นคนลำบากก็ต้องช่วยนะครับผมไม่ใช่อะไรหรอกครับผู้ชมฮะเงินม่วงฟรีและซึ่งในรอบนี้ก็เป็นดันไฟบอกเลยว่าก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับผมผู้ชมฮะเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นดันก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็ได้เจอกับ FC ครับ FC อีกแล้วว่าไง FC ผลพาห้องนี้เยอะเราช่วยไปรุมกระทืบผลพากันดีกว่าไปไหม FC ไปเปล่าอย่างน้อยก็แบบว่าเผื่อแบบได้ฟุกได้ค่าหัวอะไรงี้นะครับผมคืออะไร โอ้ <laughs> ผู้ชม คนไทยมันรู้แล้วนี่ว่าเราจะไปกระทืบมันไม่หยอกหยอกครับพี่ หยอกหยอกครับพี่ไม่ต้องถือดาบโชว์หยอกครับผมหยอกเกือบโดนพระกระทืบแล้วมั้งล่ะผู้ชมฮะเมื่อคนไทยโอเคเหรอ FC ก็ถือดาบขู่ไม่เห็นเลยไงวะเมื่อกี้ถึงเวลาออกตามล่าค่าหัวมันต้องมีคนฟาร์มอยู่บ้างแหละนั่นไงคุณผู้ชมฮะที่ไม่ใช่โปรนะเฮ้ยโปรปะวะ ไม่ใช่โปรนะครับผมโอเคไม่ใช่โปรถืออุ้ยผลฟีนิกซ์ซะด้วยฮิวได้ซะด้วยผลฟีนิกซ์มันดีป่ะผู้ชมผมยังไม่เคยเล่นเลยมันดีไหมแต่ผมว่ามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะผู้ชมอาจจะเล่นยากด้วยแอบดูก่อนนะครับผมคนนี้แหละจะทำการดักซุ่มโจมตีแอบก่อนอย่าสิเจ้ามอนโง่ฉันแอบเขาดูเขาอยู่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อุ้ยกูยังไม่เริ่มล่าค่าหัวเลือดกูหายไปเต็มข้อเลย ขอเวลานอกฉันขอเวลาไปฮิวเลือดก่อนบ้าเอ้ยไอหมอนี่มันแข็งแกร่งมันมีมอเป็นพวกแป๊บเดียวเราก็จะตายซะแล้วนี่ฮิวให้เขาฮิวให้ไหมผู้ชมลองดูไหม heal me heal me please heal ฉันหน่อย heal ฉันหน่อยมันจะฆ่าเราป่ะผู้ชมถ้ามัน combo มันฆ่าได้เลยเนี่ยผู้ชมฮะ มันไม่ฆ่าจะฆ่าเราเพราะว่ากูเสียวเนี่ยเสียวจัด เสียวอ่ะกูยืนวัดใจเลยยืนวัดใจเลยอ่ะมันจะฆ่าเราไหมหรือมันจะฮิวให้เราสงสัยเว้ยดูเหมือนว่าเขาจะสงสัยนะครับผมผู้ชมฮิวไงฮิว โอเคเหมือนจะฮิวไม่ได้ถ้าเกิดไม่ใช่แอลลี่นะครับผมผู้ชมฮะแต่เขาฮิวให้เราอยู่ผู้ชมเวทเดี๋ยวก่อนแอลลี่กับฉันสิมันแอลลี่ไม่ได้มือทหารเรือไปโจรสลัด <laughs> มันทำไม่ได้ให้ accept อะไรล่ะเป็นโจรสลัด <laughs> คุณผู้ชมคิดว่าจะมีนักล่าค่าหัวช่องไหนบ้างที่จะมายืนคุยกับเหยื่อแบบนี้ถ้าไม่ใช่ช่องเรานะครับผมผู้ชมฮะบอกแล้วผู้ชมฮะช่องผมนั่นแปลกเข้าไปดูในแอลลี่สิมันบอกว่ามันไม่ได้ไม่ขึ้นเนี่ยเห็นไหมเราคนละฝั่งกันเอาเป็นว่าฉันปล่อยนายไปกันแล้วกันนะพ่อหนุ่มฟินิกซ์ถือว่านายใจดีที่ฮิวให้และเราก็ต่างคนต่างไม่ฆ่ากันด้วยนะสมัยไหร่กันล่ะกูรอให้เลือด low ต่างหากล่ะนี่แน่เรียบร้อยครับผมฮะล่าค่าหัวสายเหลี่ยมนี่ผมบอกเลยมันนะผู้ชมฮะผมฮะเราต้องแบบใช้เหลี่ยมใช้แผนนะครับผมนี่แหละถึงเรียกว่าโจรสลัดนะครับผมคนดูจงจำไว้ฮะในยุคแห่งโจรสลัดที่เลวร้ายนะครับผมผู้ชมสงสารเท่ากับประหารนะครับผมฮะในวันที่คุณเลือดน้อยมันย่อมมีคนที่จ้องจะเล่นคุณอยู่เช่นกันจำไว้ไปล่าค่าหัวกันต่อเลยแอบดูอยู่ไกลๆถึงเวลาแล้วผู้ชมครับผมฮะเราจะเนียนเข้าไปล้วงนะครับผมโอ้จบ <laughs> กูยังไม่เริ่มเลย ยังไม่เริ่มเลยมันรู้ตัวแล้วมั้งมันรู้ตัวแล้วแหละนั่นไงเป้าหมายเราอยู่นั่นนะครับผู้ชมฮะ กำลังแอบอยู่เลยไปครับผมฮะถึงเวลาจู่โจมไปกัน เฮ้ยมันวาร์ปหนีมันรู้ตัวไม่รู้ตัวก็แปลกสิมันมีฮาคิมันมีฮาคิไอ้หนุ่มคนนี้มันรู้ตัวซะนี่เพราะมันเปิดฮาคิดูอยู่นั่นเองครับผมฮะว่ามีใครทำอะไรแล้วล่ออยู่นั่นเองฮะแต่ในความโชคร้ายยังคงมีความโชคดีอยู่ก็คืออ้าวเขา FC เรานะผู้ชมฮะแล้วจะวาร์ปหนีทำไมวะเอ็งจะวาร์ปหนีทำไมเนี่ยมาเลยครับผมผู้ชม <laughs> นี่แหละฮะ FC อย่างนั้นเหรอ FC อย่างนั้นเหรอแหม FC เราซะด้วยนะครับผมผู้ชมฮะเดี๋ยวเจอเหลี่ยมคนดังเจอเหลี่ยมคนดังผู้ชมฮะกาดตกแบบนี้ ใส่ combo แล้วกัน skill C กูไม่โดนโอ้โหกูพลาดทุกดอกพลาดทุกดอกนี่แน่สู้ที่ไหนไม่สู้ไม่มาสู้ในซอกมาสู้ในซอกโอ้ยแล้วมันลำบากลำบนโอ้ยลำบากลำบนคิดจะหนีอย่างนั้นเหรอคิดจะหนีอย่างนั้นเหรอฉันไม่ให้นายที่จะหนีหรอกนะนี่แน่ โดนลงพื้นจับกดน้ำไปซะเรียบร้อยครับผมผู้ชมฮะ โทษทีว่ะสังคมมันบีบคลิปนี้มันคลิปล่าค่าหัวถ้าเกิดเป็นคลิปแบบว่าผจญภัยแล้วก็ฉันคงจะไม่ฆ่านายมานี่มา FC ขอโยรู้ได้ไหมอย่างไงผู้ชมฮะผมบอกแล้ว FC เราแต่ละคนนะครับผมฮะเอางี้ละกันนะมอบภารกิจให้ละกันพีท <laughs> พีทด้วยนะเล้าหลือด้วยนะเล้าหลือเดี๋ยวไม่ให้นะถ้าเล้าหลืออะถ้าเองฆ่าพาได้เอาไปเลยนั่นไงเห็นข้างหน้าไหม <laughs> พระตัวอย่างใหญ่กวกไปโดยให้เขากระทืบแน่ๆเลยไปซะเอาโยรุไปเลยถ้านายฆ่าได้ตรงนั้นเค <laughs> ภารกิจลับจาก FC นะครับผมเริ่มภารกิจล่าค่า ล่าโยรุลุยเองทำได้เว้ยเองไหวเว้ยไป เอาว่ะผู้ชมคุณว่าไหวไหม คุณว่าน้องเขาไหวไหมไปดูกันโอ้จมน้ำและแล้วการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับผู้ชมฮะสู้ในน้ำแบบนี้บอกเลยว่ามึงเสียเปรียบเฮ้ยแต่ว่าผลน้ำแข็งมันว่ายน้ำเอ้ยมันเดินน้ำได้นี่ไม่เป็นไรผู้ชมมาสู้น้ำได้ เอาว่ะผู้ชมครับเดือด <laughs> กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูดูเฉย ผู้ชมเละเป็นขี้เลยเอ็งไหวเว้ยน้องเอาใหม่เว้ยเอาใหม่เว้ยอย่าเพิ่งยอมแพ้โยรู้ยังมีโอกาสเสมอไป ไป ไม่ โหอะไรย่าไหวมึงถอดใจซะแล้วเหรอมึงไม่แต่มึงเปิด PVP การทำมึงสวนทางมากเลย <laughs> การทำมึงสวนทางกับคำพูดมากนั่นไงผู้ชมฮะคนไทยไม่ยอมใครเสียไม่ได้ไม่ยอมคนด้วยนะครับผมฮะมาครับผม <laughs> กลัวไปดูเขาตบอีกแล้ว เอาว่าผู้ชมเกิดการต่อสู้ขึ้นครับผมมีคอมโบนะครับผมกับหมัดมนุษย์กับไอของโมจินะครับผมผู้ชมฮะโอ้ยกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว <laughs> ตาย ตาย <laughs> ไม่ไหวว่ะผู้ชมมันโหดเกินนี่ไม่ได้ เองต้องรอตอนมันเป็นร่างคนเว้ยเองไหวเชื่อพี่ไม่ได้โยรุใช่เองภารกิจไม่สำเร็จเองไหวน้องชายพี่ เชื่อพี่เดี๋ยว ใครจะอยู่ก็อยู่เถอะไอ้นี่มันค่าหัว20 ล้านไข่ปู <laughs> FC ไป ไป <laughs> FC อยู่ทำไมล่ะไปมันค่าหัว20 ล้านไอ้ตัวนี้อยู่ไปเดี๋ยวมันฆ่าเราเดี๋ยวค่าหัวตกนะครับผม <laughs> ไปก่อนไปแล้วเกิไม่หันกลับไปดูเลย FC เรารอดไหม FC ตามมามาพักก่อนนี่ก่อนพักก่อนนี้พักก่อนนี้มา โอเคมาแล้วใช่ไหม FC หากรีบปะทะทีจะไม่ไหวครับผมผู้ชมฮะเพราะว่าผมโมจิเรายังไม่ มันอยู่ปะเนี่ยโอเคครับผมเราจะขึ้นตรงนี้ไปนะครับผมเพราะว่าหา safe zone เข้าอยู่จะแบบว่าแจกของ FC ก่อนละกันนะผมที่มาร่วมสนุกกับเรานะฮะคุณผู้ชมเว้ยส่วน FC ถอยกลับถอยกลับมันว้ามาดักมันว้ามาดักมันรู้ตัวโอเคฮะมาที่นี่นะจะรอดได้เลยผู้ชมฮะอุ้ยเสี่ยงตายสุดๆ FC มา FC ตามมาให้ไวผู้ชมดูแล้วกันแบบมันตามเราเลยอ่ะผู้ชมมันจะเอาเราให้ได้เลย <laughs> FC มาเร็ว FC มาถ้าผมมาไหนผมจะหาพี่เทพจะเหนื่อยโอ้เรารอดแล้วกูก็เหนื่อยเหมือนกันเราโดนตามล่าฆ่าหัวไว้ FC หนีกุดแล้ว <laughs> โอเคโอเคขอโทษขอเรียนเหรออะไรนะดีๆอ๋อเรือมันก็พิมพ์ดีๆเรียอะไรตกใจหมด <laughs> โสกามแต่เราให้น้องไปละกันเพราะว่าน้องมีความตั้งใจครับผมโดนพาตบไป2 ทีนะครับผม <laughs> แต่ก็ให้ละกันแต่นักล่าฆ่าหัวจริงๆแล้วมันไม่ได้มาฆ่าเรานะฮะผู้ชมฮะผมตามไปดูตัวแล้วไม่บอกแต่เล่นก็ตกใจก็หนีกันแบบชุกละหุกไปพวกเรา5 คนจะไปทำการลุมพระกัน <laughs> วิถีโจรสลัดสุดๆไปเลยผู้ชมฮะ ไปครับผมผู้ชมฮะตอนนี้กลุ่มโจรสลัดได้กำเนิดขึ้นมาแล้วนะครับผมแล้วน้องออกเรือได้ไหมนะผู้ชมดูเหมือนว่าออกเรือไม่เป็นนะครับผมผู้ชมฮะวันนี้เองจะออกจากท่าได้ไหมเนี่ยผู้ชมได้เรือครั้งแรกผู้ชมฮะเรือติด <laughs> ชีวิตลำบากลำบนจริงๆกลุ่มโจรสลัดของเราและแล้วภายในวันนี้กลุ่มโจรสลัดเฉพาะกิจก็ได้กำเนิดขึ้นกลุ่มโจรสลัดปราบพระนั่นเองเพื่อล้างแค้นให้คนไทยพวกเราเหล่าโจรสลัดจากหลากหน้าน้ำมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายเพื่อจุดประสงค์เดียวกันปราบพระเรากำลังจะไปไหนไม่รู้แล้วไงเนี่ยฮะมึงขึ้นเรือมาเนี่ยฮะเราไปปราบพระเราจะไปตีพระตรงนั้นกันโอเคถือว่ารู้กันเป็นไงครับผมผู้ชมฮะมาแล้วว่ะผู้ชมเหล่าโจรสลัดนะครับผมผู้ชมฮะโอ้โหพระเสือ2ตัวเสือ2ตัวน้ำแข็ง1ตัวผู้ชมดูแต่เราขอไม่ตีกันละกันผู้ชมฮะคิดว่าเขาน่าจะเคลียร์กันได้นะครับผมเอาว่ะผู้ชมฮะยังไงยังไงโอ้โห โอ้โห โอ้โหพาไปนู่นเร็วพาไปนู่นเร็วนั่นไงพาใครตายแล้วไหว แล้วไหวพาใครตายนั่นไงแต่แล้วก็แตกพ่ายครับผมผู้ชมฮะเสือตายห่ามาแล้วผู้ชมฮะ เสือตายห่ามาแล้วเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวพารู้สึกว่าจะมีเผ่ากูนะผู้ชมมันดูดเลือดได้นะครับผมฮะพวกนี้มันเลยแบบเข้าไปตีปุ๊บมันก็ดูดรัวๆเลือดไม่ลดเลยก็ว่าได้ครับผมฮะ แม่งโคตรโหด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเสือ2ตัวลุมก็ไม่ไหว ไม่น่าไหวนะผู้ชมแล้วมันฮาตรงไหนรู้ไหมผู้ชมฮะแอร์หน่อยได้ไหมโอเคได้แอร์โอเคครับผมถามก่อนว่าไหวไหมนะฮะผู้ชมพวกนายไม่ไหวอย่างนั้นเหรอฮะ ไม่ไหวใช่ไหมเนี่ยตกลงอะไม่นั่นไงมันฮาตรงไหนผู้ชมรู้ไหมผู้ชมในระหว่างที่สองคนนี้กำลังสู้อยู่ผู้ชมฮะมันจะมีคนนึงหายไปครับผู้ชมฮะมันกำลังนี่ฮะผู้ชมฟาร์มเมอร์เตอรี่อยู่ข้างบน <laughs> ผู้ชมผลน้ำแข็งมึงเห็นม้าสำคัญของพวกงั้นเหรอพระมันเทพเกินไปพี่ เห็นแล้วผู้ชมเห็นแล้วไม่น่าไหวเดี๋ยวรอพวกเรามาพร้อมกันแล้วกันมาแล้วมาแล้วผู้ชมฮะฟาร์มม้าเสร็จแล้วใช่ไหมเอ็งฟาร์มม้าเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะเว้งกลุ่มโจรสลัดเฉพาะกิจนี่มันช่างวุ่นวายจริงๆนะครับผมมาพร้อมกันหรือยังพรรคพวกตอนนี้เหมือนพวกเราเป็นตัวร้ายในแอนิเมะนะผู้ชมและ ลุมพระเอกนะครับผมที่ใช้ผลพระนะผู้ชมลำบากจังแกช่วยผมตีแอดมินได้ไหมมึงไม่ต้องพูดเลยเมื่อกี้เขาตีกันไปไหนมามึงไปฟาร์มมากันครบแล้วใช่ไหมตอนนี้แหละลุยกันเลยไปพวกเรามา บุก <laughs> บุกมาเฮ้ยกูไม่นำนะกูไม่นำนะพวกมึงนำไปเลยกูไม่นำไปครับผมจังหวะนี้ครับผมฮะมา5 รุม 1 5 รุม 1 5 รุม 1เว้ยเอาหน่อยเว้ยพวกเราไหวเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยนั่นแหละไหวไหวพวกเราลุยเล่แล้วเราก็ได้เจอคนทรยศนะครับผมผู้ชมฮะโอ้ยโอ้ยเสือมันตีเราผู้ชมเสือมันทรยศไอ้ข้าหัว20 ล้านมันทรยศโอ้ย โอ้ยเดี๋ยว มันมีคนทรยศ สุดท้ายแล้วพวกนี้มันฆ่าพระไม่ได้ผู้ชมครับผมฮะไงเงาพระไม่ได้นะ สี่ตัว สี่ตัวพระไม่ได้นะตามฉบับอนิเมะนะครับผมฮะสุดท้ายพระเอกรอดพระเอกรอดผู้ชมดูพระเอกหนีไปรอดไปแล้วนะผู้ชมสุดท้ายแล้วกลุ่มชนของเรานั้นจะจบแต่เพียงเท่านี้เพราะว่ามีคนทรยศในหมู่พวกเราเว้ยผมเห็นคนไล่ฆ่าพี่ผมเลยนึกว่าให้พวกเราฆ่าพี่บ้าแล้วนายมาทรยศมีแค่นายคนเดียวที่ฆ่าเราเอาเป็นว่าไอ้ผลน้ำแข็งเมื่อกี้นะครับผมได้เรือเราก็ต้องให้เรือทุกคนแล้วกันนะครับผู้ชมฮะสำหรับกลุ่มโจรสลัดของเรานะครับผมฮะนี่ตัวนี้ Double C นะครับผมเอาไปเราโจรสลัดอ่ะอีกลำหนึ่งก็คนนี้นะครับผมฮะโอเควันนี้ถือว่าใช้ Robux เยอะอยู่ซื้อถาวรซื้อผลถาวรด้วยเด game pass ใช่ไหมพี่ไม่ใช่นายเพราะนายทรยศกลุ่มสลัดของเรานายฆ่าเราไม่อยากตีจ้ากับพี่มึงผิดเกมแล้วนั่นมัน Kinglegacy นายหักหลังพวกเราเราอุตส่าห์ซื้อใจซื้อกันละกันผมไม่ได้หักหลังกูไม่ได้ว่ามึงกูไม่ได้ว่ามึงเลย เอ็งร้อนตัวอะไรเนี่ยฮะไม่ได้ว่านายร้อนตัวอะไรเนี่ยไม่ต้องร้องไห้เลยจงสำนึกสิ่งตัวเองทำไปซะแม่งค่าหัวกูเป็นหมื่นลดเป็นหมื่นเลยขอ game pass เงินได้ไหมมึงใครแล้วเนี่ยมึงใครแล้วเนี่ยต่างมากันเยอะจังฮะ แม่งมาแต่ละคนคือมาขอของฮะเลยผู้ชมฮะ FC ครับ โอเค FC ถ้าเกิดเองชนะหนึ่งทหารเรือได้เองก็เอาไปเลยละกันถือว่าเป็นภารกิจละกันนะเห็นเลือดโลโลแล้วมันเย้ายวนใจผู้ชมฮะ ขอค่าหัวคืนซะหน่อยถูกป่ะผู้ชม ขอคืนซะหน่อยถึงไม่ถึงหมื่นก็ขอคืนหน่อยไปเนนไปทหารเรือเขายืนโลตรงนั้นไปตรงนู่น ไปฆ่าเขาเนี่ยก็ได้ game pass ไปถ้าเกิดนายชนะน่ะตรงนั้นน่ะเห็นไหมคุณผู้ชมว่าเขาไหวไหมลองดูนะครับคุณผู้ชมฮะ ผลเสงซะด้วยนะครับผมผลเสง PVP มันก็ถ้าเกิดเล่นเป็นก็โหดใช่ไหมฮะเอาว่ะสู้ๆสู้ๆแล้วกันสู้ๆแล้วกัน การต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมฮะน้ำแข็งซะด้วยนะครับผมฮะ PVP ล้วนเลยก็ว่าได้สำหรับสายนี้แต่ว่าจะสู้แสงได้หรือไม่นะครับผมฮะโดนเป่าไปก่อนครับผมมาพร้อมกับหอกกาตาคุรี่ครับผมแต่ว่าหลบได้นะครับผมทำให้ต่อ combo ไม่สำเร็จนะครับผมฮะคาบูชามาอีกรอบครับผมฮะโดนเต็มๆโดนดึงเข้ามาโดนผลมนุษย์เอ้ยมาผันมนุษย์นะครับผมฮะ กับผลแสงเรียบร้อยครับผมฮะสวยงามครับผมจบแบบสวยงามอดภารกิจนายไม่สำเร็จ <laughs> มันโหดเกินเอาแล้วครับผมสำหรับคลิปล่าค่าหัวแบบมี story ครับคุณผู้ชมก็ถือว่าวันนี้ก็มีการพัฒนาขึ้นมาจาก 3.1 เป็น 3.2 นะครับผมเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะว่าล่าค่าหัวรอบหน้านั้นจะเจอกับเหตุการณ์แปลกๆอะไรแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับผมใครว่าล่าค่าหัวทำแบบ story ไม่ได้นี่แหละครับผมผู้ชมฮะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย